ก็อืม งั้นถึงอ่าช่วงตอบคำถามนะครับ อ่าคนแรกก็คืออ่า ไอเด็กหัวเกรียนนะอ่า อ่าคำถามคือเอาเป็นเอาเป็น พี่อยากเป็นควายหรือตัวเฮครับ มันเยอะครับอ่าถ้าอันนี้คือ ตัวตัวเป็นควายดีกว่าครับ ควายมีประโยชน์กว่าตัวเฮนะครับ ไอเฮเลยไปเลยมานะครับ อืม เหมือนมึงอะ อ่าข้อต่อไปอ่ะไอ้อีกละ อืม พี่ พี่ชิมมีแฟนหรือยังแฟนชื่ออะไรชื่อทอมใช่ไหมครับ พี่เป็นตุ๊ดแต่แบบ no ถ้ามีลูกจะตั้งชื่ออะไร อ่ามีก็มีก็ไม่ใช่ว่ามีเหรอนะก็มีอยู่นะ อ่าแฟนชื่อ กูต้นได้พอพาน รอรอลิงออ่าง จุดๆหาเองนะครับ แฟนเป็นทอมใช่ไหมครับ no หญิงแท้ครับ พี่เป็นตุ๊ดใช่ปะ no มึงสีตุ๊ดไอสัตว์ ถ้ามีลูกต้องชื่ออะไร อ่า ไม่รู้ครับ มันเรื่องของอนาคต กูก็ไม่รู้เหมือนกันครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เองครับ อืม คนดีกลัวไข่ เดี๋ยวไปเคลียร์กันทีหลัง อ่า อีกกี่ปีพี่จะตาย พี่จะมีแฟนเป็นผู้ชายหรือทอม ถ้าเลือกเกิดได้ อยากเป็นเกย์หรือ อ่า อะไรเลสเบียดอะไร ไอ้เหี้ย อ่าคำถามนี้ก็คือ เป็นผู้หญิงสิครับ เป็นผู้หญิงแท้ๆอ่า กี่ปีตายประมาณเก้าสิบหนึ่งร้อยปีครับ อ่า ถ้ากูอยู่ถึงหนึ่งพันปีก็ว่าไปนะครับ อ่า เป็นเกย์หรือเปล่า no ชายแท้ครับมีดูแน่นอน ถ้าพี่โดนเมียทิ้งทำยังไงก็ อ่า อืมไอ้คำถามนี้ อืม น้องก็รู้อะครับ อ่าอาปั้น Z R Z R Z X C H นะครับจุดจุดอืมไอ้ที่นี้ไอ้ที่เด็กหัวเกรียนนะครับชื่อปราโมทนะครับอ่า ครับจบกันแค่นี้แหละ ส่วนนี้ขอไปบ่ายอันนี้ตอบคำถาม เห็นเออ ไงดีอะ ตอบดูอืม โอเค สอนไม่ขอบ๊ายบายท่านนี้ก่อนครับบ๊ายบาย